ผมก็จะไปเว้าต่ออยู่วัดพุ่นนี่เพราะว่าพี่น้องเมืองเล่าเขาแต่ผู้เป็นตาฮักนั่น <laughs> เออไปเยี่ยมไปยามกันม่วนว่าไอ อาจารย์มายามเขาแล้วเขาไปยามเพิ่นจะเคลียร์นี่ก็บ่ได้เด้ เออตั้งใจสิไปอาจารย์เพิ่นว่าก่อนนั่นโชคเจ้าโชคดีแล้วนี่ ดีผู้ดีเจ้ายีถือเลขได้มึงแรกนี่ เราจะลืมอธิษฐานนะครับพี่น้องครับ ใส่บาตรเราอย่าลืมอธิษฐานนะครับ อธิษฐานแล้วแล้วปั๊บเราอย่าลืมอุทิศส่วนกุศลครับทำสองอย่างครับวันนี้ ถือว่าเรามาทำบุญและมาทำทาน สองอย่างนะครับมาเมื่อนี้เฮ็ดบุญให้ผู้ใดก็เฮ็ดบุญในเจ้าของเฮ็ดแล้ว